ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับคลิปการสอนวิทยาศาสตร์นะครับเรื่องสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างในนะครับ กลุ่มแรกนะครับก็คือสัตว์จำพวกฟองน้ำนะครับ สัตว์กลุ่มนี้จะเรียกว่าอยู่ในกลุ่มไฟลัมฟอริเฟอรานะครับ ลักษณะก็จะเป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการต่ำนะครับยังไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ ร่างกายมีรูพรุนให้น้ำไหลเข้านะครับแล้วก็ไหลออกได้ อากาศอาหารการขับถ่าย จะผ่านเข้าและออกทางรูพรุนนี้นะครับ ตัวอย่างสัตว์ในกลุ่มนี้ก็จะมีฟองน้ำแก้วฟองน้ำหินปูนฟองน้ำถูตัวนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูตัวอย่างสัตว์นะครับ อ่าตัวนี้คือฟองน้ำนะครับ ฟองน้ำหินปูนนะครับ อ่าอันนี้ฟองน้ำถูตัวนะครับ และฟองน้ำแก้วนะครับกลุ่มที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับ ต่อมากลุ่มที่สองสัตว์จำพวก ที่อยู่ในกลุ่มไฟลัมไนดาเรียนะครับ ลักษณะลำตัวใสและนิ่มเป็นโพรงนะครับทำหน้าที่เป็นทางเดินอาหาร เราจะเห็นว่ากลุ่มแรกกับกลุ่มที่สองนี้มีลักษณะเหมือนกันนะครับคล้ายๆกัน แต่กลุ่มที่สองนี้จะมีเข็มพิษที่บริเวณหนวดนะครับซึ่งอยู่ด้านล่างเอาไว้ป้องกันตัวแล้วก็จับเหยื่อนะครับ รูปร่างก็จะมีอยู่สองรูปแบบก็คือทรงกระบอกแล้วก็ทรงกระดิ่งคว่ำนะครับสัตว์ในกลุ่มนี้ก็จะมี กระพรุนนะครับปะการังกระปังหาแล้วก็ไฮดรานะครับ สำหรับกระพรุนนี้บางคนก็ยังเรียกว่าแมงกะพรุนนะครับซึ่งตามหลักของ อนุกรมวิธานแล้วนะครับคำว่าแมงก็คือใช้สำหรับสัตว์ที่มีขาเป็นข้อและก็เป็นปล้องนะครับ ตอนนี้นักเรียนก็ทำความเข้าใจด้วยก็เรียกว่ากระพรุนนะครับไปดูตัวอย่างสัตว์ในกลุ่มนี้นะครับ อ่าตัวแรกก็คือกระปังหานะครับอันนี้เป็นสัตว์นะครับ บางคนอาจจะเห็นเหมือนกับอ่ากิ่งไม้เป็นพืชแต่จริงๆแล้วเป็นสัตว์นะครับต่อไปนะครับ อันนี้คือปะการังนะครับเป็นสัตว์เหมือนกัน อันนี้คือไฮด้านะครับ ไฮด้าจะเป็นตัวดัชนีบ่งชี้ความสะอาดของน้ำนะครับเพราะว่าไฮด้าจะอยู่ใน บริเวณสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างสะอาดนะครับอันนี้คือตัวแม่นะครับตัวแม่อันนี้ก็จะเป็นหนวด รอบๆหนวดก็จะมีเข็มพิษใช้สำหรับ จับเหยื่อนะครับตัวนี้คือ ตัวใหม่นะครับ เกิดจากการแตกหน่อนะครับ เมื่อหน่อของไฮด้าหลุดออกไปนะครับแล้วก็จะไปเกาะยึด ยึดตามสิ่ง ต่างๆในทะเลเช่นก้อนหินนะครับเรือที่จมอยู่ใต้ทะเลหรือปะการังก็จะงอกเป็นต้นใหม่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็กระพรุนนะครับ ต่อไปดูกลุ่มที่อ่าตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ อ่าพะพึงทะเลนะครับ ต่อไปครับ กลุ่มหนอนตัวแบนนะครับจะเรียกว่าแพลทีเฮลมินเทสนะครับหรือหนอนตัวแบน การดำรงชีวิตอาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกในน้ำนะครับ ส่วนใหญ่มีการดำรงชีวิตแบบปรสิต หรือที่เรียกกันว่าพยาธิอธิบายคำว่าปรสิตนะครับ ปรสิตก็คือสิ่งมีชีวิตที่ไปดำรงชีวิตอยู่กับเขาและอาจจะไปแย่งน้ำแย่งอาหารไปเบียดเบียนทำให้ ผู้ที่ให้อาศัยนี้เดือดร้อนหรือร่างกายอ่อนแอนะครับอันนี้เขาเรียกว่าปรสิตนะครับ ต่อมาบางชนิดดำรงชีวิตอย่างอิสระนะครับเช่นพลานาเรียนะครับ รูปร่างแบนนะครับตัวอย่างกลุ่มสัตว์นี้ก็จะเป็นพยาธิตัวตืดพยาธิใบไม้พลานาเรียนะครับ ไปดูตัวอย่างสัตว์นะครับ อันนี้คือพลานาเรียนะครับรูปร่างเป็นแบน ที่เรามองเห็นคล้ายๆตาอันนี้ไม่ใช่ตาแต่เป็นจุดรับแสงเขาเรียกว่า eye spot นะครับเพราะว่า กลุ่มที่สองก็ยังเป็นสัตว์ที่ยังมีวิวัฒนาการที่ยังไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ อันนี้พยาธิใบไม้นะครับเป็นปรสิตนะครับอันนี้ หากินในน้ำนะครับหากินอิสระ อันนี้คือพยาธิตัวตืดนะครับ ก็จะเป็นปรสิตภายในร่างกายของมนุษย์และก็สัตว์นะครับ ต่อไปอันนี้ก็เป็นพยาธิตัวตืดเหมือนกันนะครับ ไปดูกลุ่มที่สามครับ กลุ่มที่สามกลุ่มหนอนตัวกลมหรือนีมาโตดานะครับ ลักษณะก็ยังไม่มีระบบเลือดนะครับยังไม่มีระบบหายใจ พวกที่เป็นปรสิตก็จะหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนก็หมายความว่าสามารถอยู่ใน อวัยวะภายในของมนุษย์และก็สัตว์ได้นะครับ พวกที่ดำรงชีวิตอิสระก็จะหายใจทางผิวหนังมีระบบทางเดินอาหารสมบูรณ์คำว่าระบบทางเดินอาหารสมบูรณ์ก็คือจะมีปากแล้วก็มีทวารหนักนะครับ ลำตัวกลมยาวไม่แบ่งเป็นปล้องนะครับอันนี้เรียกว่าหนอนตัวกลม หรือบางทีนะครับข้างนอกมองเห็นเป็นปล้องแต่ข้างในก็ยังไม่มีปล้องอันนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มหนอนตัวกลมนะครับ มีปมประสาทขนาดใหญ่จัดเป็นสมองนะครับมีลักษณะเป็นวงแหวนรอบลำตัวไปเรื่อยๆนะครับ เรียกว่า nerve ring นะครับ nerve ก็คือระบบประสาท ring คือวงแหวนนะครับอยู่รอบๆคอหอย ตัวอย่างสัตว์พยาธิไส้เดือนพยาธิปากขอพยาธิตัวจี๊ดนะครับไปดูตัวอย่างสัตว์ครับ อ่ะตัวนี้คือพยาธิ ตัวจี๊ด ตัวนี้นะครับพยาธิตัวจี๊ด อันนี้ก็จะเป็นพยาธิเส้นด้าย พยาธิปากขอ อันนี้ก็พยาธิปากขอนะครับ ทั้งสี่ตัวนี้เป็นปรสิตนะครับ ต่อมาหนอนปล้องหรือแอนิลิดานะครับ ลักษณะที่สำคัญนะครับเนื้อเยื่อแบ่งออกเป็นสามชั้นทางเดินอาหารสมบูรณ์ก็คือมีทั้งปากและก็ทวารหนักนะครับ มีระบบหมุนเวียนโลหิตแบบปิดอธิบายตรงนี้นะครับนิดนึง ระบบหมุนเวียนเลือดก็จะมีแบบเปิดกับแบบปิดนะครับ คำว่าแบบเปิดก็คือเลือดไม่อยู่ในเส้นเลือดตลอดเวลานะครับแล้วก็แบบปิดก็คือเลือดจะอยู่ในเส้นเลือดตลอดเวลา ต่อไปหายใจทางผิวหนังหรือเหงือกนะครับ หนอนปล้องบางชนิดเป็นกระเทยคำว่ากระเทยในทางวิทยาศาสตร์หมายความว่ามีทั้งสองเพศในตัวเดียวกันนะครับแต่จะมีการผสมหรือปฏิสนธิข้ามตัวก็คือถ้ามีไส้เดือนนะครับไส้เดือนดินสองตัว มี ระบบสืบพันธุ์ทั้งตัวผู้และตัวเมีย แต่ไส้เดือนตัวที่หนึ่ง ถ้ารังไข่เจริญเติบโตดีกว่าในช่วงนี้ก็ทำหน้าที่เป็นเพศเมียอีกตัวหนึ่งถ้าอัณฑะทำหน้าที่ดีกว่าก็สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะครับก็ทำหน้าที่เป็นเพศผู้ต่อไปนะครับอันนี้คือการปฏิสนธิหรือการผสมข้ามตัวนะครับปลิงน้ำจืดแม่เพรียงไส้เดือนดินนะครับคือกลุ่มหนอนปล้อง ไปดูตัวอย่างครับ อ่ะตัวนี้คือไส้เดือนดินนะครับ ตัวนี้คือแม่เพรียงนะครับแม่เพรียงหรือตัวร้อยขา ตัวนี้จะชอบอยู่ตามท่ออ่าท่อน้ำนะครับท่อ พี วี ซี ต่างๆ เมื่อในช่วงปลายฤดูแล้งนะครับที่น้ำมันลดลงนะครับตัวเหล่านี้ก็จะคลานออกมาดังนั้นชาวบ้านก็เลยเรียกเป็นชื่อเรียกทั่วๆไปคือตัวสงกรานต์นะครับก็คือจะออกมาช่วงเดือนเมษายนนะครับ อ่าอันนี้ก็ไส้เดือนดินนะครับแม่เพรียงอ่าปลิงน้ำจืด หรือทากดูดเลือดนะครับทากกับปลิงนี้คืออยู่ในกลุ่มเดียวกันเพียงแต่ว่าทากดูดเลือดจะมีวิวัฒนาการเพื่อขึ้นมาอยู่บนบกได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ทากดูดเลือด เป็นปรสิตนะครับตัวนี้เป็นปรสิต ภายนอกนะครับกินเลือดของมนุษย์และก็สัตว์ต่างๆเป็นอาหารนะครับต่อไปครับ สัตว์ตระกูลหอยนะครับหรือเรียกว่ามอลลัสนะครับมอลลัสลำตัวอ่อนนิ่มมีโครงร่างแข็งภายนอกนะครับแต่บางชนิดก็เป็นแกนอยู่ภายในเป็นแกนอยู่ภายในรู้ไหมคืออะไรครับ อ่าเป็นแกนอยู่ภายในก็คือหมึกนะครับ แต่หลายคนก็ยังเรียกว่าปลาหมึกอยู่นะครับ อ่าถ้าเป็นสัตว์ที่ถูกต้องทางวิทยาศาสตร์จะเรียกว่าหมึกนะครับเพราะว่าถ้าปลาหมายถึงสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะครับแต่หมึกนี้ มีโครงสร้างแข็งเป็นแกนอยู่ภายในนะครับหายใจด้วยเหงือกนะครับเพราะอยู่ในน้ำนะครับ มีเมือกลื่นปกคลุมนะครับก็จะช่วยในการเคลื่อนที่ เคลื่อนที่โดยใช้เท้าเทียมนะครับ เช่นตระกูลหอยต่างๆใช้ไซฟอนก็คือตระกูลหมึกนะครับเป็น อวัยวะที่ช่วยในการพ่นน้ำนะครับให้ร่างกายของหมึกเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ ตัวอย่างสัตว์หอยหมึกลิ่นทะเลนะครับ หมึกก็ไม่มีปัญหานะครับก็จะมีหมึกธรรมดาแล้วก็หมึกยักษ์นะครับ หมึกยักษ์ก็คือมีหนวดแปดเส้นนะครับออกโตปัสหรือออกโตปัสนะครับ ทีนี้คำว่าหอยนะครับหอยก็จะแบ่งออกเป็นสองจำพวกหลักๆนะครับก็คือหอย ฝาเดี่ยวเช่นหอยขมหอยสังนะครับ แล้วก็หอยสองฝาก็จะเป็นพวกหอยแมลงภู่หอยมุกหอยมือเสือกลุ่มนี้นะครับเป็นหอยสองฝา ไปดูตัวอย่างสัตว์ครับ อ่าอันนี้คือหมึกนะครับหมึก อันนี้คือลิ่นทะเลนะครับลิ่นทะเล อ่าอันนี้ก็ยังเป็นลิ่นทะเลอยู่นะครับและก็ อันนี้หอยนะครับหอยทาก อันนี้คือ เท้าเทียมนะครับใช้ในการเคลื่อนที่เป็นอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ครับต่อไปเลยครับ อ่านี่ก็คือหมึกยักษ์นะครับหมึกยักษ์ เป็นสัตว์ตระกูลเดียวกันนะครับหมึกกับหอยอ่าต่อไป สัตว์จำพวกขาเป็นข้อเป็นปล้องนะครับเรียกว่าอาร์โทโพดา อ่าขนาดลำตัวแบ่งออกเป็นสามส่วนส่วนหัวส่วนอกและส่วนท้องที่เราจะเห็นชัดสามส่วนก็เช่นพวกมดต่อแตนนะครับกลุ่มนี้แต่บางกลุ่มก็จะมีอยู่สองส่วนนะครับเพราะว่าหัวกับอกรวมกันเช่นตระกูลแมงมุมต่างๆร่างกายมีระยางแบ่งเป็นข้อเป็นปล้อง คำว่าระยางนะครับระยางก็คืออวัยวะที่ยื่นออกมาจากแกนกลางลำตัวนะครับถ้าเป็นคนระยางก็เช่นแขนขานี่คือระยางของมนุษย์นะครับ ต่อไปครับมีเปลือกแข็งห่อหุ้มบริเวณลำตัว ทำหน้าที่ป้องกันอันตรายและก็ช่วยพยุงร่างกายที่อ่อนนิ่ม ที่ซ่อนอยู่ภายในเปลือกแข็งนะครับก็คือจะมีโครงสร้างภายนอกเอามาไว้นะครับ ตัวอย่างสัตว์มดต่อแตนแมงมุมแมงดาทะเลนะครับแมงป่องผึ้งพวกนี้นะครับยุง อ่าแล้วก็เสริมอีกอย่างหนึ่งนะครับสัตว์ในจำพวกขาเป็นข้อปล้องหรืออาร์โทโพดาจะเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังที่มีจำนวนมากที่สุดนะครับในโลกนะครับ อ่านี่ผึ้งนะครับ อ่าแมงมุม ผึ้งมีอยู่หกขานะครับอยู่ในตระกูลแมลง แมงมุมมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดมีแปดขาจะเรียกว่าแมงนะครับ อ่ากุ้งนะครับ ผีเสื้อนะครับ อ่านั่นคือ อ่าตระกูลปูนะครับปูเสฉวนนะครับ อันนี้ไม่มีโครงสร้างแข็งภายนอกของตัวเองก็ต้องไปอยู่ในเปลือกหอยนะครับ ถ้าในทางระบบนิเวศนะครับก็จะเรียกว่าเป็นภาวะ อิงอาศัยนะครับ ต่อไปครับ สัตว์จำพวกดาวทะเลนะครับ ชื่อไฟลัมหรือชื่อกลุ่มจริงๆก็คือเอไคโนเดอร์มาตานะครับเอไคโนเดอร์มาตา ถ้าจะเรียกสั้นๆก็คือเอไคโนเดิร์มครับ มีโครงร่างแข็งภายนอกนะครับ มีลักษณะเป็นแผ่นหินปูนนะครับ ลำตัวมักจะมีหนามรูปร่างต่างๆ เคลื่อนที่โดยใช้เท้าท่อนะครับ หายใจโดยใช้ปุ่มตามผิวหนังหรือช่องเหงือก ทุกชนิดจะอยู่ในทะเลนะครับดำรงชีวิตเป็นสัตว์หน้าดินก็คือหากินบริเวณผิวด้านหน้านะครับ ก็จะมี ดาวทะเล เม่นทะเล อีแปะทะเล ดาวขนนกอะไรพวกนี้นะครับ ไปดูสัตว์ตัวอย่างสัตว์ครับ อันนี้เม่นทะเลครับ เม่นทะเลนี่ไม่ใช่หอยแต่บางคนก็เรียกว่าหอยเม่นนะครับ อันนี้เม่นทะเล อันนี้ก็เม่นทะเลนะครับ อันนี้ดาวทะเล อันนี้ดาวขนนกครับ ออยู่ในกลุ่มเอไคโนเดิร์มร่างกายก็จะแบ่งเป็นแฉกตามแนวรัศมีนะครับ แบ่งเป็นแฉก ถ้าดาวทะเลถูกตัดออกนะครับ อย่างนี้ ข้างบนสองข้างล่างสามข้างบนมีสองก็จะงอกใหม่สามก็จะได้ดาวทะเลตัวที่หนึ่งข้างล่าง แต่ก่อนมีสามก็จะงอกมาอีกสองก็จะเป็นดาวทะเลตัวที่สองครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการสอนนะครับของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ ถ้านักเรียนสงสัยก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตาม ช่อง YouTube Sci hug ด้วยนะครับ สวัสดีครับ